สวัสดีครับ วันนี้เราได้มาพบปะกับสมาชิกที่ทานผลิตภัณฑ์รีเชฟตัวจริง หลังจากที่ได้เห็นผมออกทางรายการทีวีแล้ว วันนี้เรามากันวิวว่าธรรมชาติธรรมชาติมากวันนี้เรามาพักผ่อนมาเที่ยวนะเดี๋ยวเรามาพบกับน้องแตงที่จังหวัดอ่างทองได้เลย นี่คือเป็นตัวแทนของรีเชฟแล้วก็ของแม็กซ์กินด้วยพร้อม ๆ กันเลยนะครับจะมาดูว่าน้องก็ทานได้กี่วันแล้วหุ่นเธอแตกต่างจาก อดีตยังไงบ้าง เดี๋ยวมาพบปะตัวจริงเลยน้องเขายืนอยู่ด้านหน้าแล้วครับ มาจากมารู้จักตัวจริงกันครับ อันนี้คือน้องแตงนะครับอมรรัตน์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า สวัสดีคนที่กำลังดูเราทาง YouTube ด้วย ทาง Facebook ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า น้องแตงทานตัวนี้เนี่ยได้กี่วันครับ
เอ่อทานจริงๆเลยประมาณสิบสี่วันค่ะ
อืม สิบสี่วัน
<coughs> คือคือต้องบอกเลยว่าอย่างที่ที่ในรูปนะคะ ตอนแรกเนี่ย
ครับ
คือน้ำหนักอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดสิบเก้ากิโล
โอ้น้ำหนักเยอะ เพราะเพราะเรามีรูปอยู่
ใช่ค่ะคือ คือเริ่มปวดขาเริ่มมีอาการปวดขาแล้วก็หน้าท้องเนี่ยถ้าถ้าอย่างที่เห็นนะคะหน้าท้องจะใหญ่มาก
อืม
คือเหมือนคนท้องเลย
เห็นบอกว่าคือมันมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องเข่าด้วยข้อเข่า
ค่ะก็คือมีปัญหาตรงช่วงเข่าด้วย เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคือน้ำหนักคือน้ำหนักเยอะมาก
ครับ
คือเจ็ดสิบแปด
น้ำหนักเยอะ
เจ็ดสิบเก้ากิโลแล้ว
เยอะเยอะ
ค่ะ ทีนี้พอมาทานอาหารเสริมตัวรีเชฟเนี่ยนะคะ เราทานก่อนก่อนอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
อืม
เราจะรู้สึกว่าเราเราไม่ค่อยหิว คือคือทานข้าวได้แต่เราจะทาน